สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมผมปลดปลดล็อกปืนใหม่ได้แล้วนะครับ นี่ ดูปืนใหม่นะครับ ที่ที่เขาใช้กันสังหารหัวด้วย เอส เอ็ม จี นะครับ นี่ อุ๊ย เดี๋ยวแมลงแมลงเกาะ นี่เป็นไงครับอย่างเท่แบบโอ้อย่างรัว
Changing mag, cover me.
เหมือนปืนคิกวอเตอร์เลย ได้ฆ่าได้หนึ่งคน
Enemy in sight.
นะ
Care package on standby. Predator missile on standby. SAM turret ready for deployment.
โอ้ โหดเลยปืนนี้โหดมาก แบบรัวมากเหมือนคิกเบอร์เตอร์เลยอะเขาบอกปืนนี้โหดมากครับ โอ๊ยระเบิดระเบิดระเบิด ดูปืนมันมันแบบดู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 ยังรู้อ่ะ ตอนนี้ magazine เหลือน้อยมาก ได้รับกระสุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ระเบิดนิวเคลียร์
Enemy in sight.
Warning, friendly nuke has been launched.
แล้ว
Friendly nuke has been launched.
อยากลองดูเหรอโอ้โหนิวเคลียร์นะครับผมใช้นี่เออดูอย่างรัวครับทุกคนเนี่ย ผมดีใจมากเลยนะที่ผมปลดล็อกปืนนี้ได้นะครับแต่แต่ก็ไม่ดีใจเท่ากดเลยอ่ะ เราชนะแล้วนะ พอดีถ้าเกิดมีได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเป็นเสียงทีวีผมเองนะครับ ผมเบาเสียงไม่ได้เพราะแม่ผมดูอยู่อ่านี่มันปืนมาร์คมาร์คกันเนี่ยอุ้มโอ้โห แต่งเป็นทหารเลย เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าผมปลดล็อกได้ยัง ไอ้ที่มันมันสื่อมันถือสองอันอะ level up เลย เย้ เฮ้ยเดี๋ยวผมฆ่าได้เท่าไหร่แล้วขอไปดูหน่อยดิ ขอไปดูก่อน อือหือปืนรัวสักขนาดนี้ เปิร์ก ได้สองครั้งแล้วเดี๋ยวลองเข้าใหม่ดิ ผมฆ่าหลายครั้งโอ้สองครั้ง นี่โอ้จะเล่นแบบโหดเลย กว่าจะปลดล็อกได้นี่คือยากมากเลยนะครับทุกคน มันยากมากๆเพราะว่า แบบ มันยากมากเพราะว่าเราต้องยิงหัวศัตรูด้วยปืนเล็กๆอ่ะ แบบ มันเป็นไปไม่ได้แต่ผมก็กดปลดล็อกมันได้แล้วอ่ะ มันเป็นปืนที่โหดมากจริงๆเหมือนคิดวอเตอร์เลยถ้าเกิดทุกคนไม่รู้จักคิดวอเตอร์ก็ search ใน Google เอานะครับมันเป็นปืนที่รัวมากๆแบบ แบบรัวมากๆ <laughs> ฝั่งนี้น่าจะน่าจะ เครียดอยู่นะครับฝั่งอื่นน่าจะเครียดอยู่ เจอคนโหดๆเลเวลหนึ่งร้อยกว่านี่ก็ไม่ไหวละ แต่รอบนี้ เรานั้นเป็นเองเป็นเองเอ้ายิงไม่โดนเลย
It's too close. Fight
ทำไม ทำไมปืนนี้ โอ้โห
Lost the lead.
เอ้าโดนฆ่าได้ไงอะ โอ้โหมันปืนโอ้ รอบนี้มาปืนโหดด้วย เอามาเลยอืมอยากอยากตายใช่ไหม เอ้า รอบนี้มันใช้แต่ปืนแบบปืนโหดอะ อย่าอย่า อย่าอย่าทำให้ข้าโมโหไปมากกว่านี้ อืม บอกเลย คนพวกนี้นี่โหดจริงๆ เอ้า มันฆ่าผมได้ไง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า โอ้ยผมผมปวดหัวกับแมปพวกนี้มากเลยแบบ มันมันยากต่อการเล่นนะครับ มันยากมากถ้าเกิดจะเล่นแบบเนี้ย คือมันมีมันจะมีบางรอบนะครับที่เราชนะบ้างเราไม่ชนะบ้างเราชนะบ้างเราไม่ชนะบ้าง แล้วตอนที่เราไม่ชนะเนี่ยเราก็จะเครียดแบบนี้แหละครับ <laughs> เราจะถือปืน เอส เอ็ม จี ไปอวดคนอื่นไง ลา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 อ่ะเรากดนะครับ คือถ้าเกิดกดคลิกมันเหมือนจะเร่งความเร็วให้แบบเข้าได้เล่นเขาเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ ไม่ใช่กดยกเลิกนะ ถ้าเกิดมันนานสามสิบวิให้ยกเลิกได้เลย เอายกเลิกได้เฉย อืมทำไมชุดคนอื่นเขาเป็นแบบนั้นนะ อย่างเท่อะ นี่ เอ เค สี่สิบเจ็ด
Enemy contact.
นี่ครับ เราจะปลดล็อกให้ได้อะ เราจะปลดล็อกจนกว่าจะได้ปืนอันเนี้ย ถือ ถือสองอันอะ เขาบอกเลยปืนเนี้ยรัวมาก นะ เอาฆ่าได้เฉยหนึ่งคน
We tied for the lead. We've taken the lead.
บอกบอกเลยปืนนี้โหดจริง ดูดูดู ดูเอาไว้ ดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตาย ดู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 
It's too close. Fight harder.
ดู ดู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  แบบรัวมากปืนเนี้ย
We tied for the lead. We've taken the lead.
ปืนนี้ผมบอกเลยรัวมาก
It's too close. Fight harder. We've taken the lead. We tied for the lead.
นี่เป็นไง ได้รับกระสุน
We've taken the lead.
เหมือนปืนเนี้ยเหมือนคิกเวอร์เตอร์เลย นี่ได้กระสุนเพิ่ม
Care package awaiting orders. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เออตาย ขอบอกเลยปืนเนี้ยถ้าเกิดสองมือนะ
It's too close. Fight harder.
<laughs> อย่าคิดเลยว่าจะรอดนะ
We've taken the lead.
อย่าคิด อย่าคิด อย่า
Tied for the lead.
อย่าคิดเล อยากคิดเลย มันใช้ปืนมันใช้ปืนรัว แต่ไม่มันใช้มันมันต้องใช้ปืนรัวไม่ใช่เหรอถึงจะฆ่าแบบในระยะประชิดได้ เออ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  ดู ดูมันยิง โอ้โหอย่างรัว อย่างรัวผมชอบอะแบบปืนเนี้ยดีมาก ผมแนะนำเลยปืนนี้ดีมาก ผมแนะนำ
It's too close. Fight harder.
ผมบอกเลยผมแนะนำปืนนี้นะครับ
We've taken the lead.
ปืนนี้นี่ ดีมากเอื้อ ดีแต่เราตายได้นะครับเราตายง่าย เราจะต้องบุก
We've taken the lead.
เออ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  อืม เออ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  ปืนไฟนี่มันโอ้ยผมเกลียดปืนไฟนะ ปืนไฟแบบ เพราะมันยิงตอนไหนก็ได้แบบมันยิงทีนึงเลือดลดไปเยอะมาก เออเขา เอากระโดดขึ้น
It's too close. Fight harder.
รัวมันรัวมาก
We lost the lead.
อุ๊ยอุ๊ย
We tied for the lead. We've taken the lead.
ผมจะไปบวกกับเขาเลย โอ้โห
Enemy in sight.
นี่เออเอา
Hostile hunter-killer drone inbound.
อืม
Reloading. Cover me.
เอ๊ะ โดนใครเอ่ยค่ะฉันจะไม่ให้ใครฆ่าแบบง่ายๆหรอก ครับ ทำไมไอ้ sniper เดี๋ยวนี้มันโหดขึ้นแล้ว ผมบอกแล้วมันแบบมันกะจังหวะได้เลยแบบอยู่ตรงไหนปุ๊บกะฆ่าทันทีเลย
Lost the lead.
ผมบอกเลย sniper สมัยนี้นี่
It's too close. Fight harder.
โอ้โห เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหลบจาก sniper นะครับ sniper นี่ตัวโหดเลย
We're almost there.
แบบ
Keep it up.
ตอนเนี้ย เออ อือหือผมบอกเลย
Sentry gun deployed.
ปืนนี้รัวมากครับผมผมแนะนำเลยนะปืนเนี้ย
Objective almost complete. Keep it up.
แบบปลดล็อกยากแต่เวลาใช้นี่แบบ
Stealth chopper inbound.
สะใจมากเลยนะครับสะใจมาก นี่ผมแบบผมสะใจมากเลยที่แบบได้ปืนแบบนี้ อืม อ่ะ ขอบอกเลยปืนนี้นะครับผมแนะนำเลยสะใจมาก <laughs> ปืนนี้ครับโหดจริงโหดจริงผมบอกเลยปืนนี้โหดจริงผมฆ่าแบบฆ่าทีนึงแบบเรือ เหมือน minigun เลย minigun นะ นี่เป็นไงความ คะแนนสะสองร้อยสองพัน
Mission accomplished.
มา
Good work.
โอ้บวกแล้วสามพัน อือหืออือหือ เออเป็นไง ปืนนี้นะครับขอบอกเลย โหดจริง ผมเปลี่ยน อันนี้ไม่ใช้แล้วอันนี้เปลี่ยนเป็นอลาสกันแล้วกัน นี่อันอันนี้ ส่วนอันนี้ก็ เอาไปใช้เหมือนเดิม ผมจะไปแต่งอาวุธดูนะ ว่าเราได้เท่าไหร่ละได้สี่โอ มันยากมาก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแมกกาซีนกันดีกว่าเอ้ยกล้องเล็ง อ่า ฝากระบอกอ่าเนี่ยมันเริ่มดูเหมือน โอ้โหโคตรยาว ดูเนี่ยคิกเวอร์เตอร์ชัดๆดูคิกเวอร์เตอร์ชัดๆดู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  ผมตั้งอันนี้ ไว้เป็นอาวุธประจำของผมด้วยกันมันแบบ คือมัน มันรัวมากอะครับทุกคน ขอบอกเลยถ้ามีเลเซอร์นะยิ่งดี นะ ดูสิครับมันรัวมากพอใส่เครื่องเก็บเสียงปุ๊บ โอ้โหฆ่าได้อย่างง่ายดาย เนี่ยเหมือนคิดวอเตอร์เลยอ่ะ
Changing mag, cover me.
อืม อย่างคิดวอเตอร์ แบบ ปืนมันค่อนข้างดีนะครับ ดูดิปืนแบบแป๊บเดียวอะ น้ำหนักน้อยด้วย นะ สามคนโดยที่ไม่ตาย ได้ สามคนเอา สามคนโดยที่ไม่ตาย
Enemy contact.
สามคนโดยที่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย สามคนโดยที่ไม่ตาย สามคนโดยที่ ไม่ตายเออแต่เราตายก่อน ดูอย่างรัวปืนอย่างรัว ผมโดนรถระเบิดตายอึ๊บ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 
Enemy contact. Enemy in sight.
อืมบอกเลยเฮ้ยผมบอกเลยแบบอุ๊ยระเบิด ลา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 รออยู่หน้าฐานเลยเจอแล้ว ไม่ตาย ไม่ตายใช่ไหม จะฆ่าให้ตายเดี๋ยวนี้แหละเอือ เขาบอกเลยคนที่ขโมยปืนผมนะเขาบอกเลยคนนั้น โอ พี มากครับแบบ โอ พี จริงๆเพราะปืนผมมันรัวมากอะ ผมดีใจ ผมดีใจยิ่งกว่าผมได้ไอ้เทอร์เทอร์นะฮะ ในเครื่องเก่าที่ผมเลเวลร้อยกว่าผมยังไม่ได้ไอ้นี้เลย อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายอุ้ย อุ้ย เขาบอกเลยปืนนี้นะครับแนะนำเลย ดีมาก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ไม่อุ้ยระเบิดเลย นายต้องตาย
Care package awaiting orders.
พวกนายห้ามไม่ตาย
Missile on standby. SAM turret ready for deployment.
ห้ามไม่ตาย พวกนายต้องแตกแตก แตกแตกเออ แตก อืมเป็นไง แตกเหรอไม่แตกเหรอ เป็นไงครับ อย่างเท่อุ้ยระเบิดมาเลยเหรอ เฮ้ย
Enemy down.
ปืนเนี่ยเขาบอกเลย โอ พี มาก อุ้ยอุ้ยร้อนแรงร้อนแรงเอือ ลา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  ลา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  ลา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 ตู อ้าวได้ของดีครับ
Sentry gun ready for deployment.
ได้ของดี ได้ของดีใช่ไหม ปึ๊บมา
Sentry gun deployed.
ฆ่าโดนไม่ตายไม่แตกเอือแต่เราแตก อ่าเป็นไง เป็นไง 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 ฮะ โหดจัดจัด โหดจัดจัดโหดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกเลยโหดจะจัดอะครับ โอ้โห ดูดูดูฆ่ารัวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยรอดไปได้เหรอ รอดไปได้ เออ
Objective almost complete. Keep it up. Be advised,
บอกเลยรอบนี้ยังไงก็ต้องตายขนาดขนาดโปรก็ต้องตาย เอือ ผมบอกเลยปืนนี้นะครับ โอ พี มากผมผมได้พูดตลอดเวลาเลย มันมันแบบมันดีจริงๆอะครับทุกคน ไม่เออ ผมแนะนำเลย ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย